เฮ้ยชาร์จพี่ตุ้ย รอชายพี่ตุ้ยอุ้มมาแล้ว รอชายด้านหน้าเลย
รบกวนเคลียร์
ว่าคนไข้ออกมาแล้วครับ
ไหวไหมยายไหวไหม
ดูหลายตัวเลย
รับยายหน่อย
คม
รับเลยรับเลยรับเลย
ของบ้านถึงลงต้นแล้ว
ยาย ยายเป็นไงบ้าง ยาย
แล้วตัวลังต่อยเนี่ย
ยายครับ ยายครับ
โอ้ยย้ำแรงไปบินที่บ้านนะย้ำแรงไฟนะไปตก
จับแทงเลย มีชุดทีม
แต่สายดีนะของพี่นะคุณ ไม่ยืมใช้นะเดี๋ยวจะเข้าไปเอา
เข้ากองเลย
เอาเฮ้ยชาร์จพี่ตุ้ย รอชายพี่ตุ้ยอุ้มมาแล้ว รอชายด้านหน้าเลย
รบกวนเคลียร์
ว่าคนไข้ออกมาแล้วครับ
ไหวไหมยายไหวไหม
ดูหลายตัวเลย
รับยายหน่อย
คม
รับเลยรับเลยรับเลย ขึ้นก่อน วางไปวางเลยหนึ่งขึ้นวางเลยหนึ่งขึ้นยายแกไม่ไหวแล้ว
ขึ้นบน
ขึ้นบนขึ้นบน
ไป บนขึ้นบน
ขึ้นบนขึ้นบน
โอ้ยเจ็บแขนเจ็บขาเจ็บ
จับแขนจับภูมิจับแขน
ดึงมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
ปัดออกปัดออกปัดออกอยู่มือปัดออกปัดออก เออปัดออกเออ
เราอยู่ในสวนกว่า
เจ้าเห็นได้ยินเสียงเราห้องดิ
ได้ยินเสียงเราห้องอันเชียร์หญ้าอยู่ปีนหญ้าอยู่สิ
เราห้องขอคนช่วยเหลือดิ
ช่วยน้อยช่วยน้อยช่วยน้อยสั่น
แล้วเจ้านี่เจ้ายายเบิ้งปิงได้ยังไง
ยางมาเบิ่งรถอันต่อหลายต่อเต็ม
ตอมหัวแล้วดิ
ต่อกัดตึง ต่อตึงอันนั่นแล้ว
เขาเห็นปุ๊บเขาเลยบอกกล้าเขาใกล้
บอกกล้าเข้าใกล้เลยไปบอกยาย
เห็นจังไหนจังไหนหลังจากนั้น
โทรหาอบตเป็นกระเปียวโควิด ไปโรงพยาบาลเพิ่นกระเปียวโควิดจ้ะ จ้ะ
ก็เลยแกล้งมูลนิธิมาช่วยเหลือดิ
จ้ะ
เห็นรังมันไหมอะ รังมันมีไหม บินตามดู
ล้มยางมัน โอ้โหรู้มาต่ออยู่นี่
มันจะบิดตั้งกัน ตัวเรามีผลเบิ่งแม่มัน
ด้วย ได้
มันจะได้จำมันไป
มีเหรอ
อีพ่ออีแม่กู โอ้ยกำลังมีพอดีแม่กำลังเต็มสั้น
จากสั้นเนื้อเนี่ย
จับต่อ
โอ้มันบ่ทันหลายสั้น
มันจะพิดตั้งเนี่ย ต่อที่ด้านที่มันแตกละ
ไม่แค่นี้นะ ออกไปเลย